No, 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 no.
Huh?
No, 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 no. No, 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 no.
Huh?
No, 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 no. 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 No, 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 no.
แม่ขี้บ่นสมน้ำหน้า
No, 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 no.
แม่มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
เอ้าไม่ให้แม่อยู่ตรงนี้จะให้แม่ไปอยู่ตรงไหน
แล้วคนที่อยู่สวนมะพริกคือใคร
โอ้เพื่อนแม่เขามาขอมะพริก
Huh?
No, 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 no. No, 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 no.